จากการคัดสรรร้านอร่อย โดยผลโหวตของคุณผู้ชมทั้งประเทศ 48 สัปดาห์ 48 เมนู จนได้มาซึ่งสุดยอดร้านอร่อยทั่วไทย แต่ร้านไหนจะอร่อยขั้นเทพ จนผู้เชี่ยวชาญต้องยกนิ้วให้
หน้าตาอาจจะดูไม่ดี
รสชาติจัดจ้านและพริกไทยแบบ
อันนี้หอมเครื่องแกง
แม่จะทำให้ทาน
พบคำตอบได้ในรายการ TrueYou ชวนชิมกับเชลตอนพิเศษ ร่วมลุ้นไปกับการจัดอันดับติดดาว เฟ้นหาสุดยอดร้านอร่อยแห่งปี ที่ได้มาตรฐานสูงสุด โดยผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารระดับแถวหน้า นักชิมต้องดู วันเสาร์นี้บ่ายโมงทางช่อง True for You